อันนี้ก็จะเป็นพิราบกับนกเขาแขกนะครับแม่เป็นพิราบนะครับพ่อเป็นเขาแขกนะครับไข่แล้วนะครับฟักเป็นคอกที่สองนะครับที่ สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นมะนาวอีหลีนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูนกเขาที่ผมผสมไว้นะครับอาทิตย์นี้ก็ถือว่า อ่าไข่หลายรังมากนะครับรวมทั้ง นกพิราบชุดสองกับไข่นะครับก็ฟักอยู่นะครับเป็นอ่าพ่อแขกแม่เขาใหญ่ฟักนะครับตอนนี้ก็ฟักอยู่น้ำกันนะครับไข่อยู่ชุดนึงแล้วก็ นกเขาที่ออกลูกใหม่แล้วก็เขาคู่ใหม่ออกไข่ใหม่ฟักใหม่นะครับถือว่าอาทิตย์นี้ก็ถือว่า อ่าดีได้ทีเดียวนะครับเพราะว่าออกลูกแล้วก็ฟักไข่หลายรังมากนะครับการผสมก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับเป็นการผสมที่ ธรรมดานะครับกงผสมสุ่มผสมอะไรธรรมดาแบบธรรมดามากๆนะครับแต่ว่าก็ถือว่าได้อ่าผลผลิตค่อนข้างดีนะครับลูกนกออกมาค่อนข้างดีวันนี้ก็เอานกสายคารมแบบคารมแบบจัดๆเลยนะครับเสียงลูกผสมนะครับเขาคู่ใหม่คู่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้กับคนที่เขาต้องการฟังเอานกไปฟังเสียงนะครับผมก็เลยทำการผสมให้นะครับผสมใหม่ให้คู่หนึงนะครับก็เป็นคารมแบบ รั่วนะครับออกรั่วๆหน่อยนึงแต่ว่าใช่แม่เสียงป่านะครับลูกเกิดจีพอดีนะครับเขาคู่ผสมใหม่วันนี้ก็เขาเป็นที่เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวให้ดูที่ละกงผสมเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมอธิบายไปที่ละกงดีกว่าอ่าเดี๋ยวกงแรกมาดูพิราบกับนกเขาแขกก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นพิราบกับนกเขาแขกนะครับแม่เป็นพิราบนะครับพ่อเป็นเขาแขกนะครับไข่แล้วนะครับฟักเป็นคอกที่สองนะครับที่ฟักนะครับนี่คอกคอกนี่ก็ ตัวเมียนี่ครับตัวเมียเป็นพิราบนะครับ ตัวผู้เป็นเขาแขกนะครับลูกก็มีแล้วนะครับอันนี้เป็นคอกที่คอกใหม่ที่ผมย้ายมานะครับ เปลี่ยนอ่า เปลี่ยนตัวผู้นะครับเปลี่ยนตัวผู้เขาแขกนะครับนี่ไข่ฟักอยู่นะครับไข่เป็นไข่พิราบนะครับนี่นี่นี่แม่ตัวเมียนะครับนี่ตัวผู้ผมเปลี่ยนพ่อพันธุ์ใหม่นะครับเปลี่ยนตัวผู้ตัวใหม่นะครับเพื่อให้มาผสมนะครับล่องตัวเก่าไปแล้วผสมกับตัวนั้นลูกเกิดมาสีเข้มนะครับวันนี้ก็เอาตัวใหม่เข้ามาผสมนะครับนี่นี่แม่นี่พ่อเดี๋ยวผมเคลียร์ไข่ดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูไข่หน่อยนะ จึงค่อนข้างหวงหน่อยนึงนะครับตัวผู้นะครับนี่ตัวนี้ตัวผู้ ดูไข่นะครับไข่โคตรใหญ่นะครับนี่ใหญ่มากนะครับนี่ ไข่ใหญ่มากนะครับไข่พิราบเนาะมันก็ใหญ่เลยเนาะนกเขาฟักเต็มอกเลยนะครับอ่ะตัวผู้ฟักต่อไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู คู่ที่สองนะครับ ดูคู่ที่สอง คู่นี้เขาคู่ใหม่นะครับเป็นสายคาร่มเลยแหละนี่นะครับผมเปลี่ยนตัวใหม่เข้ามาทับนะครับตัวผู้นี่เดี๋ยวผมจะเอาเสียงให้ฟังนะครับมีเสียงให้ฟังเลยแหละ คาร่ม เดี๋ยวค่อยฟังเอาดีกว่านะครับ อ่ะหลังมาคู่นี้นะครับคู่นี้ก็ฟักอีกแล้วนะครับลูกชุดหนึ่งก็ไปแล้วดูตัวนี้นะครับขนแตกงามนะครับดูขนตัวผู้อะ ขนแตกงามอย่างคักเลยนะครับเสียงป่านะครับส่วนไดมอนด์ก็ฟักชุดที่สองแล้วนะครับนี่นะครับฟักชุดที่สองเมื่อกี้เช็คดูแล้วนะครับลูกกำลังใหญ่นะครับลูกกำลังใหญ่ในไข่นะลูกในไข่กำลังใหญ่นะครับ นกเขาแขกก็ต้องดูเนาะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่น ส่วนชาวานะครับก็ ลงล่างแล้วนะครับชาวาเปลี่ยนย้ายกรงนะครับลงล่างแล้วนะครับลงล่างแล้วเดี๋ยวก็ไข่อีกนะครับอ่ามาดูคู่ต่อไปนะ อ่าคู่ต่อไปนะครับอ่าฟักอยู่นะครับเป็นแม่นกเขาใหญ่นะครับพ่อเขาแขกนะครับฟักอยู่ นะครับส่วนคู่นี้นะครับเป็น อ่าพ่อนกดินนะครับเป็นแม่สีสีแดงแต่ว่าเป็นเสียงป่านะครับแม่เสียงป่านะครับพ่อนี่คารมดีนะครับเป็นนกนกดินนะครับตัวนี้เป็นนกดิน นกที่ฝึกขันกับดินแล้วนะครับส่วนอันนี้ก็ออกอีกแล้วนะครับพ่อแม่ชุดนี้นะครับที่ว่าให้ลูกสามกุ๊กเต็มนะครับ ชุดพี่มันได้ลูกสามกุ๊กตลอดเลยนะครับพ่อมันหกแม่มันหนึ่งนะครับตัวนี้ นี่ครับออกใหม่นะครับออกใหม่ออกใหม่ออกใหม่นี่ลูกนะครับนี่ลูก เพิ่งออกนะครับ ลูกออกสองตัวเลยน่ารักมากนะครับเดี๋ยวคิวต่อไปก็รอส่งให้นะครับรอส่งให้เหมือนเดิมนะครับ อ่าส่วนคู่นี้เป็นลูกผสมข้ามสายพันธุ์อีกชนิดหนึ่งนะครับตัวเมียฟักอยู่นะครับนู่นตัวเมียฟักอยู่นะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับส่วนอันนี้นะครับพ่อที่สองอ่ะฟักอีกแล้วนะครับนี่สามสายเลือดฟักอีกแล้วนะครับฟักอีกแล้ว อ่าส่วน ขาวสามกุ๊กก็ฟักแล้วนะครับขาวสามกุ๊กฟักแล้ว เกล็ดแก้วกับฟักแล้วนะครับ เกล็ดแก้วกับฟักอีกแล้วนะครับนี่ แยกลูกปั๊บฟักอย่างไวนะครับแยกลูกแล้วฟักอย่างไวอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูลูกนกที่ล่อส่งอีกนะครับนี่เป็นส่วนผสมอีกส่วนหนึ่งนะครับยังเหลืออีกเดี๋ยวไปดูอ่าพวกที่ล่อส่งดีกว่านะครับหนึ่งผมลืมให้ดูร่างหนึ่งผมให้ดูยังเมื่อกี้ผมลืมนะครับร่างหนึ่งตัวเมียกับเขาเขาล่างอยู่นะครับฟักอยู่ นี่ตัวผู้นะครับนั่นตัวเมียเขาล่างอยู่ ต้องปิดไว้นะครับปิดไว้เดี๋ยวลมมันถอ ส่วน นกเขาใหญ่ที่ผมฟักเครื่องนะครับอันนี้ก็สี่วันแล้วก็ โตขึ้นเยอะเลยนะครับตัวดำปึ๊ดเลยอ้วนนะครับใหญ่ โตอย่างไวนะครับเดี๋ยว ให้ไปดูแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายดูหรอกเพราะว่าเอา ออกจากตู้กกแล้วนะครับเพราะว่าสี่ห้าวันนี้มันโตแข็งแรงแล้วนะครับไม่ได้เอาเข้าตู้กกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ นะครับโตขนาดนี้นะครับถึงผมถึงนำส่งนะครับชุดนี้ก็ส่งอาทิตย์นี้แหละครับกับคลิปของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันนี้มี เกล็ดแก้วแดงมากตัวหนึ่งนะครับเอามาใส่ไว้แยกมาจากร่างมาเช้านะครับ เอามาไว้ก็รุ่นพี่นะครับให้รุ่นพี่ผ้าฮัดกินนะครับนั่นเกล็ดแก้วมอใหม่อันนี้เกล็ดแก้วแดงนะครับ ส่วนนี้เป็นขาวนะครับนกเขาใหญ่ขาวนะครับขาวตาขาวนะครับตัวนู้นเป็นลูกสามสายเลือดกำลังใหญ่นะครับหางยาวมากเลยนะครับ นี่เป็นเผือกอ่าเขาไข่เผือกไอ้เขาเขาแขกเผือกตาแดงนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นเขาแขกครีมนะครับ นี่คือพวกที่ว่าฮัดกินอาหารนะครับล่อส่งนะครับ คือผมต้องล่อให้มันกินเก่งจริงๆถึงส่งให้นะครับส่งให้ครับคนที่สั่งนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับเป็นลูกผสมข้ามสายพันธุ์อีกชนิดหนึ่งคันดีนะครับคันดีอีกชนิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยเอามาลองเทียบคู่ไว้กับชวานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจผมต้นมะนาวเอลีคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ